สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งมาขอให้เราสอนลง mod นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย mod ของเกมนี้เนี่ยก็ มีที่น่าหนุกๆก็มีไม่กี่ mod นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะถามผมเรื่อง mod ภาษาไทยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเนี่ยวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการลง mod ภาษาไทยของเกม spore แล้วกันนะครับ วิธีการนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บนี้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ หลังจากอ่ะผมกดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ พอกดดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็คลิกไปเลย เปิดเปิดขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะเข้าที่ตรงนี้ก็ได้นะครับสามจุดนะครับ แล้วก็ไปที่ ตัวดาวน์โหลดตรงนี้นะครับนี่ มันก็จะมีขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็แสดงในโฟลเดอร์ นะครับ มันก็จะขึ้นโฟลเดอร์ที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะ โอเค ทีนี้เราก็ อาจจะแตกไฟล์นะครับ ทิ้งไว้ก็ได้นะ เอามา ในเดสก์ท็อปเลยก็ได้ครับ แล้วก็คลิกขวาครับ extract here นะครับ เมื่อกี้ เออก็คือ เดี๋ยวนะช้าๆ extract here นี้นะครับ อ่ะเราจะได้ไฟล์นี้มานะครับ ปิดไปเลย อันนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ ทีนี้ไอ้ไฟล์ตัวนี้ครับ ต้อง extract อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า extract here นะครับ เราจะได้ไฟล์ชื่อ local มานะครับ ตรงนี้ก็โยนทิ้งไปเลย อ่ะไฟล์ local นะครับ ด้านในเนี่ยจะมีไฟล์ th ขีด th นะครับ อ่ะแล้วทำไงต่อนะครับ เราไปที่ Steam ครับ Steam App ของเรานะ อ่า แล้วก็ไปที่เกม Spore ครับ กดคลิกขวาครับ แล้วก็มาที่การจัดการนะ แล้วก็ไปที่ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเป็นยังไงนะ แต่ของผมเป็นภาษาไทยนะ โอเค เราพอเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ ก็จะมีไฟล์ชื่อว่านี่นะครับ เป็นไฟล์ที่เราลงเกมไว้นั่นเองนะเกม spore นะครับ เข้าไปที่ Data ครับ แล้วก็จะมีคำว่า local นะครับ ไปกันช้าๆนะ แล้วก็เอาไฟล์ th th เมื่อกี้นะ เอ้ย th ขีด th เมื่อกี้นะครับ ใน local นะ เราไม่ต้อง copy local มานะครับ เข้าไปในไฟล์ local ก่อนนะ เข้าไปในไฟล์นี้ก่อนนะครับ เปิดมาจะมีไฟล์ th ขีด th ใช่ไหมครับ แล้วก็ไฟล์ local ของเกมนะครับ เอา th ขีด th เนี่ย ลากเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ ทีแรก ในเนี้ยมันจะไม่มีนะครับ เนี่ย th ขีด th นะครับ หลังจากเราลากลงมาแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาในรูปแบบนี้นะ โอเค ทีนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เสร็จนะครับ คือถ้าเราเปิดไปเนี่ย ตอนนี้ก็ยัง ก็ยังไม่เสร็จนะครับ มันก็ยังเล่นไม่ได้นะ หมายถึงว่าเล่นภาษาไทยไม่ได้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ spore bin นะครับ spore bin อันนี้นะ เออนะครับ แล้วก็ เลื่อนมานะครับ มันจะมีคำว่า spore app dot exe นะครับ คลิกขวา หลังจากนั้นไปที่ property นะครับ แล้วก็ก๊อปอันนี้มา ก๊อปอันนี้นะครับ ทั้งดุ้นเลยนะ อันนี้คือแล้วแต่คนนะครับ ตรง location นะครับ มันจะแล้วแต่คนว่าคุณเนี่ยลงเกมไว้ที่ไหนนะครับ เราต้องมาก๊อปอันนี้นะครับ ตรงไฟล์ location นะครับ กดเอ่อ control C ก็ได้ หรือว่าคลิกขวาแล้ว copy ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะ อ่ะ ทีนี้เรากลับไปที่หน้า Steam ครับ ที่ spore ครับ กดคลิกขวาครับ ไปที่คุณสมบัติครับ อ่ะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะ เรามาอยู่ที่หน้าทั่วไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวเลือกการเริ่มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเติมกันนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันจะไม่มีเนาะ ให้เราใส่ไปเลยครับ นี่ เมื่อกี้นี้นะ เออ ที่เราก๊อปมาใช่ไหมครับ นี่นะ เออ ที่อยู่ ของไฟล์เรานะครับ แล้วก็เติมอันนี้เข้าไปครับ เติมในในช่องนะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ข้อความตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ เติมเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผม เสร็จสิ้นแล้วกดปิดไปเลย นะครับ แล้วก็เปิดเกมมา รันเกมได้เลยนะครับ กดเล่น เอาละเพียงเท่านี้นะครับ Steam ของเรา spore ของเราไม่ใช่ spore ของเรานะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะ เออ easy เลยนะครับเนี่ย นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นภาษาไทยในเฉพาะพวก quest หลักแล้วก็อะไรที่มันหลักๆของ spore นะครับ ไม่ได้เป็นภาษาไทยทุกอันนะ อย่างเช่นแบบว่าเราลง mod อันไหนมาใหม่ๆ mod ตัวใหญ่ mod นู่นนี่นั้นที่เราเอามาลง นะครับ มันก็จะ ไม่ได้เป็น ภาษาไทยนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะ แค่ตัวเกมหลักมันทั้งหมดนะครับ ที่จะเป็นภาษาไทยเนาะ โอเค วันนี้ก็มากันคลิปสั้นๆนะครับ มาตอบคอมเมนต์เฉยๆเนาะ แล้วยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมมีเกมสนุกสนุกรอไว้แล้วนะครับ สนุกแน่นอนนะครับ เกมนี้ผมรอคอยมานานที่จะได้เล่นมันนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ